ครับตอนนี้พี่กบอยู่ที่บริเวณตลาดไทยนะครับมาเจอร้านต้นไม้ต้นนี้เอ่อเป็นร้านที่มีต้นไม้หลากหลายมากเยอะตัดจัดแต่งได้น่ารักมากเพราะว่าสังเกตดูเขาจะมีพวกกลุ่มของฟิโลเดนดรอนนะครับแล้วก็
ครับสวัสดีครับ
บอนต่างๆเหมือนกันหลายตัวนะครับแล้วก็เขาจัดมุมต่างๆสวยงามก็อยากให้เพื่อนๆนะลองติดตามมาชมรายละเอียดกันครับ ต้นไม้นะครับเพื่อนๆมาดูนะครับว่ามีไม้ที่สวยอะไรบ้างนะครับหนูอันนี้อะไรนะหนูตัวนี้ก็เรียกอะไรนะ เนี่ย
ตัวนี้เหรอ
ครับ
อยู่ต้นที่
<laughs> อิพิเปล่านะเป็นอิพิด่าง
อีที่ด่างขาว
อิพิด่างขาวเนี่ยขาวจัดเลยนะฮะด่างขาวจัดนะครับแล้วก็จะเห็นนะตัวนี้นะบอนกระดาษด่าง เนี่ยบอนกระดาษด่างนะบอนกระดาษด่างขาวนะครับ บอนกระดาษด่างขาวเท่าไหร่เจ๊
อันนี้แปดค่ะ
แปดพัน
ค่ะ
โอ้ตัวนี้แปดพันสวยมากเลยดูทรงเขาสวยนะด่างเขาใช้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวพาชมพาชมเนาะอืมพาชมบรรยากาศเขาจัดสวยมาก การจัดสวนเนี่ยจัดแบบนี้มันน่าอยู่เย็นสบาย แล้วจะสังเกตเห็นเนี่ยเขามีเอเออันนี้เรียกอะไรเนี่ยที่มันอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย
เฟิร์นครับเฟิร์น
เป็นเป็นเฟิร์นใช่ไหมฮะ
เฟิร์นกนกนาลีค่ะ
อ๋อแบ่งให้พี่เอาไปเลี้ยงหน่อยนะ
แบ่งให้พี่ไปเลี้ยงค่ะ
เออ <laughs> โอ้เห็นแล้วชอบใจ เนาะนี่ฮะคือเขาเลี้ยงเขาต้นไม้เขาแล้วก็ใส่พวกเอ่อบอนก็ดีฟิโลเดนดอนก็ดีนะมีหลากหลายเลยแล้วบรรยากาศจัดแบบนี้ฮะเป็นมุมกาแฟหรือมุมแบบนั่งชิลๆบริเวณบ้านนะฮะแต่งไม่ต้องไม่ต้องใหญ่แต่งเล็กๆมินิมินิ ก็จัดให้มันสวยงามแบบนี้นะครับ ก็น่าจะมีความสุขนะสำหรับมุมมุมกาแฟเพื่อนๆครับอ่ะเดี๋ยวไปดูจุดอื่นๆบ้างนิดหนึ่งนะฮะพา แต่ว่าพี่กบก็ไม่ไม่รู้จักหมดหรอกนะฮะก็เห็นมาก็ ตื่นเต้นเห็นแล้วชอบนะฮะวันนี้อุดหนุนเขาอยู่สองต้นนะนะ อุดหนุน นี่นี่นะก็เป็นอะไรที่เนี่ยตัวนี้นะครับเจออีกแล้วเนี่ยมาเจออีกแล้วนะครับ เขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยก็สวยดีนะครับ นี่ฮะ มีสังเกตดูเพื่อนครับ มีไม้มีกระดาน แปะแปะแบบนี้นะเอาตั้งแบบนี้นะแล้วมีกระถาง จัดเรียงแบบนี้นะครับดูเขาปูพื้นด้วยเศษไม้ต่างๆนะ การทำแบบนี้ครับอะไรวัสดุที่เรามีนะครับที่บ้านเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เอ่อสามารถที่จะเรียกว่าเอามาตกแต่งให้เกิดประโยชน์นะให้เกิดมูลค่าเพิ่มความสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นในบรรยากาศที่บ้านใครที่ดูนะฮะดูดูแบบนะแบบที่เขาจัดนะครับเพื่อนๆครับ ก็โอเคเนี่ยมีหน้าต่าง หน้าต่างเก่าๆนะครับมีอิฐมีอะไรต่างๆก็แต่งออกมาสวยสวยแบบนี้เลยเพื่อนๆครับ
อืม
นี่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเลี้ยงไม้สวยงามก่อนไม่มีต้นไม้ไม่ได้เราต้องเลี้ยงก่อนเพื่อนๆครับถ้าเราไม่เลี้ยงเนี่ยเราก็ต้องไปซื้ออย่างเดียวเราเลี้ยงจากเล็กๆก็ได้ค่อยๆเลี้ยงแล้วค่อยๆขยายพันธุ์แล้วค่อยมาจัดแต่งนะครับแต่ถ้าจะซื้อเลยนะ
อืม
ผมบอกนะหลายตังค์ <laughs> นี่ครับก็มี
ครับ ๆ
อันนี้ นะสวยนะใบสวยสวยมากๆเลย เนี่ยนี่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 ฮะหูช้าง นี่หูช้างด่างเหลือง นี่หูช้างด่างเหลืองแล้วก็นี่บอลกระดาษด่างเห็นไหม
อืม
เออ
โอ้ใช่ ของพี่
หูหูช้างขายไงหูช้าง หูช้างด่างเหลืองขายไง
มันมีอยู่ต้นหนึ่งมันต้นเลี้ยง เป็นต้นเลี้ยงไว้ไว้ทำไอ้เนี่ยค่ะจะจะลูกอะค่ะมันจะแงะแงะลูก
อ๋อ มีลูกใช่ไหม
ไข่ได้อันนี้ค่ะ
อ๋อเขามีเขาเขากำลังเลี้ยงอยู่มีหน่ออยู่
ตอนนี้มันกำลังได้น่าจะได้สองต้นแล้วนะคะที่ออกที่ออกมาถ่ายได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อเนี่ยไปดูใกล้ๆเด้อเพื่อน
อันนี้เลี้ยงตั้งแต่สองใบนะเลี้ยงมาจากลูกเหมือนกัน
เยอะ อ๋อ ต้นต้นนี้ถ้าขายต้นเท่าไหร่ ต้นนี้ถ้าขายทั้งต้นแม่ลูกเนี่ยขายเท่าไหร่
โอ้โหไม่กล้าขายไม่รู้บอกเอาเอาราคาแบบ ที่
เออ
สิบห้า
สิบห้าเค ใช่ไหม อ๋อเขาบอกว่า สิบห้าเค เพื่อนๆต้นนี้มีทั้งแม่ทั้งลูกไงใครอยากได้
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
หมื่นห้าพันบาทตรงเนี้ยนะเพื่อนๆลองดูนะดูดูใบนะดูด่างดูความด่างความสวย ก็ดูนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์ผู้ซื้อนะความต้องการ เอ่ออยู่ที่ความต้องการนะเพื่อนๆอยู่ที่ความต้องการแต่ละคนนะนี่เจ้าของบอกไป สิบห้าเค นะครับ
ที่ว่าจะไว้ให้เช่าน้อง
หูช้างด่างเหลืองมีหน่อแล้วนะครับ
เนาะ
มีสองหน่อ เจ้านี้เขาเลี้ยงมาตั้งแต่ใบสองใบนะครับเลี้ยงมาตั้งแต่สองใบเลยนะหูช้างด่างเหลือง
อืม ครับ
น้องมีงงแล้วใช่ไหมล่ะ
นี่นะครับ
ซื้อเองเลยเหรอ
ตอนนี้ก็มาเก็บต้นไม้เขาไปสองต้นนะมาเก็บต้นไม้เขาสองต้นแล้วก็ ก็เจ้าของอัธยาศัยดีก็เลยอุดหนุนเลย นี่ครับ โอ้โห เพื่อนๆครับ มันสวยอยู่แล้วครับ
ครับ
มันจะด่างไม่ด่างไม่เป็นไรฮะแต่กบชอบว่ามันอลังการนะครับ
อืม
บางทีชอบเล่นพวกนี้เพราะมันอลังการแล้วก็จัดแต่ง สวยๆเนี่ยแบบนี้ มันก็มีความมีความสวยงามเพื่อนๆครับนี่ นะดูครับดูครับอ่ะลองดูเชิญเลยเชิญเลยดูไปเรื่อยๆ โอ้ นะครับ เดี๋ยวสะดุดขามือกล้องล้มเลยนะครับวันนี้
อืม
มือกล้องมือนิ่งมากๆนะครับ โอ้โห เนี่ยต้องถ่ายให้สวยแบบนี้ฮะ มันอยู่ที่การถ่ายด้วยเพื่อนๆครับ เนี่ยความสุดยอดนี่นี่ฮะวันนี้อุดหนุนตัวนี้ไปไปต้นหนึ่งนะครับอุดหนุนไปต้นหนึ่งนะฮะก็
อืม
อ่านะครับ โอ้นี่มีหลายอย่าง นี่ เดี๋ยวขอขอไอไอเศษนี้เอ่อเอาไปลงหน่อยเอานิดหน่อย
ได้ได้
เดี๋ยววันนี้พี่พี่กบขอนะฮะยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพราะรีบนะฮะแต่อยากให้ดูบรรยากาศนะฮะสั้นๆนะประมาณนี้เพื่อนๆครับ ฝากติดตามนะครับ ที่นี่อยู่ที่ตลาดไทยนะครับร้านก็อยู่ที่ตลาดไทยนะพี่กบก็มาหาอ่ากระถางด้วยมาหาอะไรด้วยก็เลยถือโอกาสมาเจอเจ้าของสวนที่นี่นะครับก็อุดหนุนเข้าไปสองต้น นะฝากด้วยนะครับแล้ว พบกันในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ